พวกคุณมีเวลาคนละ1 นาทีนะครับ กับเพลง That's My Girl เชิญคนแรกครับทัพทีมเชิญครับ
คือเต้นไม่เป็น แล้วก็แบบได้ทำเป็นคนแรกด้วยก็เลยแบบ เอา ยังไงดียังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
That's my girl.
ทับทิมเนี่ยเซอร์ไพรส์เพราะว่าเริ่มปุ๊บเอ้าเต้นได้เขาก็สติดีคือเขาแบบมีการใช้อารมณ์ที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
5 วิครับ 3 2 หมดเวลาครับ
มั่ว มั่วคือมั่วจริงๆ
เชิญคนที่2นะครับ มิ้นครับ
หนูเป็นคนเต้นไม่เป็นน่ะ หนูเคยลองนะ เต้นแล้วก็แบบยืนดูตัวเองในกระจกอะเฮ้ยจะอ้วกว่ะ <laughs> ทำอะไรเนี่ยจะอ้วกอะ
That's my girl.
มิ้นสงสัยจะไม่เคยเต้นเลย ไม่มีจังหวะไม่เข้า รู้เลยว่าเขาอาจจะไม่เคยเรียนเต้นมาก่อน
มินเต้นอะไร
มิ้นมันเต้นแล้วมันก็ยกขามันก็หนึ่ง สองนึกว่าแบบอยู่แอโรบิกสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ย
หนูเป็นคนเต้นไม่เป็นน่ะ ไม่เต้นเลยอะ
That's my girl.
จูลี่มา หนูก็เอาแล้วจูลี่
พยายามนึกถึง Coco Max ว่าแบบมันต้องสนุกนะ แล้วก็เดินแบบมั่นๆไป healthy อย่างที่เขาต้องการ
จูลี่เนี่ยน่าจะมี basic การเต้นอยู่แล้วบ้าง เลยทำให้เขาแบบไม่ได้ทำแรงเกินไป
5 3 2
จูดี้นางตื่นแล้วจ้านางก็มาจัดเต็ม
จริงๆแล้วอ่ะการเต้นอ่ะมันไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นอ่ะมันแค่ feel ไปกับเพลงแล้วก็ท่าเต้นที่เรารู้สึกกับตอนนั้นมันก็ดูดีแล้วค่ะ
คนต่อไปเลยค่ะ
เชิญเกรซครับ
เกณฑ์นี่ตูดเป็นตูดอะควีนบีเข้าสิงแล้วค่ะ
5 วิครับ 3 2 หมดเว
เป็นคำชมว่าเออเลิศมันมี inner เป็นของตัวเอง จะต้องเอาความเป็นของตัวเองออกมาให้มากที่สุดค่ะ
เชิญคนต่อไปนะครับฟ้าครับ
คือแบบตอนนั้นแบบคิดท่าเต้นไม่ออกอะมีจังหวะสุดแล้วก็เดินละกันอะไรอย่างเงี้ย
ฟ้าเนี่ยก็มีผิดจังหวะนิดหน่อยคริสเข้าใจอะว่าแบบเขาพยายามอยู่อะ
เชิญคนต่อไปครับฮาน่าครับ
ฮาน่าคริสชอบที่เขาแบบอยู่ดีๆอ่ะมาใช้กำแพงให้เป็นประโยชน์
เชิญคนต่อไปครับเทียร์ครับ
ขาพลิกแล้วแบบเหมือนขาจะหักเลยอะ
ขนลุกเรื่อง
เทียเขาก็เกือบจะหกล้มแต่เขาคงได้คะแนนจากการที่แบบ เขา recover ตัวเองขึ้นมาได้
มาถึงช่วงสุดท้ายเหมือนหนูแบบเออช่างเถอะเอาไปแบบสุดๆไปเถอะเอาให้แบบเต้นแรงไปเลยอะ
10 วิสุดท้าย ไปครับ3 วิสุดท้าย 2 1หมดเวลา
การที่หลุดอย่างนั้นมันทำให้หนูรู้สึกแบบความตื่นเต้นมันหายไปคือแบบมันพลาดแล้ว
คนต่อมานะครับสกายเชิญครับ
ตอนซ้อมนี่คิดไว้ได้แน่ๆนี่แหละวะมาเตอร์คานนี่แหละวะมันก็ต้องแซ่บแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ของสกายเนี่ยตอนที่เขาบิยอนเซ่ก็โอเครู้สึกว่าเขาสนุกดีตลกดีแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาหันไปเล่นกับเพื่อนเยอะ
หนูยังจำไม่ได้เลยหนูเต้นอะไรไปมั่ง
เชิญคนสุดท้ายครับเพลงขวัญครับ
เพลงทีมเรายังไม่มีใครรอดเลยนะจัดเต็มไปเลยน้อง เพลงขวัญเซอร์ไพรส์มากคือแบบตอนแรกหนูคิดว่าเพลงขวัญจะเรียบร้อยก็แบบเต้นก็คงจะแค่เนี้ย เพลงขวัญ
ไม่เน้นสวยค่ะเน้นโป๊ะเน้นฮาจ้า
ฉันแพ้กันแน่ๆเลยเพลงขวัญ
น้องเล็กสุดไม่ใช่เล่นๆนะคะ
ก็ต้องเอาใจกรรมการนิดนึงไงคะ
เพลงขวัญน่ารักมากเลยอ่ะคือเหมือนแบบเขาครีเอทีฟอะค่ะเขาใช้60 วิ เต็มที่เลยอะ
ทุกคนก็ได้ทำ master class เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ mentor comment ภาพรวมกันนะครับ
ทุกคนก็มี character ของตัวเองที่น่ารัก คือบางคนไม่เคยเต้นมาก่อนในชีวิตเลย ก็พยายามเต้นไม่ถูกจังหวะแต่หน้าฉันมั่นโอเค อันนั้นถือว่ารอดสำหรับเรื่องการแสดง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปลดปล่อยแล้วกันเนาะ
เอาละครับ คุณปันปันครับ
ครับรู้สึกว่าโดยรวมก็โอเค วันนี้รู้สึกว่าหลาย ๆ คนทำได้ดีเลิศหลายคน
พี่นัทครับ
ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่า เราต้องนึกถึงโจทย์ที่เราบอกตอนแรกว่าโอเค ความสดชื่นมันเป็นยังไง ความสนุกความสดชื่นมันพอจะไปด้วยกันได้นะฮะแต่ความเซ็กซี่ดีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยตรงโจทย์เท่าไหร่นะครับ
พี่นัทได้เลือกผู้ที่ทำผลงานที่ดีที่สุดออกมา 3 คนนะครับ
3 คนที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้ก็จะมี น้อง จูลี่ นะครับ น้องเกรซนะครับ แล้วก็น้องเทีย
ถึงเวลาตัดสินแล้วครับ ว่าใครชนะใน master class นี้ครับ
ผู้ที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้เนี่ย เป็นน้อง จูลี่ครับ
ยินดีกับจูลี่ด้วยนะครับ คุณชนะครับผม
ที่เกรซไม่ชนะเพราะว่าอาจจะแรงไปสำหรับความสดชื่น
แต่ว่าเราอยู่ทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นนางได้เราก็ happy
สำหรับของรางวัลที่จูลี่จะได้นะครับ จะเป็นเช็คของขวัญมูลค่า 20,000 บาท และก็ gift set ผลิตภัณฑ์จากโคโค่แม็กครับ สำหรับ master class นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ mentor คริสนะครับ คุณปันปันครับ และก็คุณณัฐพลจากโคโค่แม็กครับ ขอบคุณครับ